ปั่นลูก เร็ว
ติดเขา มันติดเขา
มันแล่นเบา
โอเค เอาเลยสิแม่ ลงมาเร็วนี่ สิแม่ เร็วเร็ว เอาเร็ว สอง สาม ว้าว เฮ้ย สายไฟ เว้ย
จักลงไปทางใด เออ ถูกทางอยู่ นี่ไทยน้ำเนี่ยจ่อย น้ำใส่ด้วย เอาเปียกเลยเสื้อผ้า
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์
<laughs>
มันปั่นบ่ไปแม่ มันปั่นบ่ไป โอ้ย มันติด มันติด
หันจักรยานมา
มันติดนะ
เอายกมา เอาปั่น ปั่น เอาปั่น เอาจูงให้ก่อน เอาขึ้นปั่นมา
มันปั่นบ่ไป ไม่จับตัวเบรกมันก็ปั่นบ่ไป
น้องเนิร์ดปั่นจักรยานก็บ่เป็นได้บัดนี้ เอา เขาปั่นตัวลูก เขาบ่ได้ยกเด้นั่น จักรยานนั่น ปั่นเอาลูก อย่ายกไปล่ะ เอาปั่นเบิ่งกันน่ะ ปั่นเบิ่ง
มันจับบ่ไป
อาวีเราไปอันเฮ็ดเรื่องไปอำเภอ
มาเร็ว ปั่นมาเร็ว โอ้ย อยากอายเขาเด้ โตใหญ่ซื่อๆ ปั่นจักรยานบ่เป็น โอ้ย เนาะ เนาะ
มันไปเอง
อ่ะ ปั่น ปั่น ปั่นเร็ว โอ้ หันตรงๆ หันตรงๆ เร็ว โอ้ย ผู้ใหญ่ซื่อๆ นะ
เลย บ่ต้องย้านมันล้ม
มันบ่ไปเอง มันจะไปบ่ไปเนาะ
ยันเลย ยันแฮงๆ ยัน
อ่ะ น้องสิปั่นให้เบิ่งบัดนี้ อ่ะ น้องลิงปั่นให้พี่เนิร์ดเบิ่งนะลูก โอ้ย โอ้ย ล้ม ล้ม โอ้ย ก็จะแม่นปั่นแสดงเนาะลูกเนาะ ปั่นจักรยานน่ะ เห็นว่าปั่นเป็นก็ได้
รออาลินเสียแต่แม่ก่อนเด้ แม่จะชาร์จเด้ แบตแม่เขาก็ชาร์จ ฟังเพลงแล้วแบตเบิด